สวัสดีครับพี่น้องหลายวันนี้ข่อยคนเก่าคนเดิมในช่องแจ้วแจ้วของเราอีกแล้วนะพี่น้องเนาะมา เล่นเกมโซวิสมาซากันดีกว่าพี่น้องเอาทุนมา2,500เลยพี่น้อง จังไหนจังไหนก็ประกาศก่อนเลยพี่น้องแบบว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องช่อง V2 แล้วก็จะฝากเข้ากลุ่มกันไปนำจังมีกิจกรรมแบบช่อง V2 ครบ500 sub จะแจกคนละ500ยังสิไปเลยพี่น้อง แจกแบบบึ้มบึ้มไปเลย500หารางวัลเลย ถ้าครบ500 sub ด้วยพี่น้อง ข่อยจะซูมใน Google ให้เบิ่งเลย บ่มีหนามุงหนามาทั้งนั้นพี่น้อง มา แต่เฮามันเล่นกันมานี่ เบิ่งก่อนมันจะได้หรือบ่ได้ก็จังว่ากันนี่ มันจะให้เฮาเนาะเฮ้ยส่งให้อยู่เด้ ส่งไหลดีอยู่แต่ว่าคูณ 29บึ้มอยู่โอเคดอกนี่บึ้มอยู่เซนเซ่มาพี่น้อง เซนเซ่มาดอกนี่ ต้องซื้อ1,100เขาก็ได้กำไรแล้วนี่ อุ้ยพรีสีฟ้าต่อนะบ่ต่อสีเขียวมันมาแทนพี่น้อง ก็สีฟ้าต่อสีม่วงตึมคูณเฮียมาโอ้ยโคตรแตกหนัก แต่ก็บอกไปเรื่อย <laughs> มันลงมาให้ดอกนะ มันเซนเซ่แล้วมันคงบ่เซนเซ่จะเอ้ยมีโอกาสมีโอกาส แต่โอกาสมันหน่อยไปวะ กูจิมหาไปอีก300โอเคไม่แรกได้กำไร พันเอ้ย600กว่าบาทเลยนี่ โอเครอบสุดท้าย นั่นแหละว่าแล้วมันต้องได้600กว่าบาท เพื่อ700บึ้มมาโอ้ยโอเคได้กำไร800พี่น้องไม่แรกของเฮา ไม่แรกของมือไม่แรกของเฮามือนี่ ปะเฮาอัดหนักเลยปะเฮามา 3,000มันออกมาแท้แล้วมันนี่โอ้ยบักโม่โคตรหลาย150 บาท มันก็บ่ไปแตกข้างในวะอีหลีถ้าแบบคูณเศร้านี่แบบ3,000เลยอะ บักโม่โคตรหลายว่าหั่นนะ เอาเรื่องอยู่เด้ มาข้างในบักโม่คือวังหันนี่ เอาหลายๆหลายๆคือวังหันห้อย มันบ่แม่นนะ บอกองุ่นมาบักโม่มา เมื่อกี้บักโม่ขาดหน่วยนึง ห้าขวบเอ้ยแต่ก็ได้โอเคแต่คูณเจ้าหามันคูณหลายอยู่แล้ว ยังเหลืออีก3เทื่อสอง ไป2เทื่อ ต่อไป โอเคคูณ10 120โอ้โหเจ๋งแมงเลยซื้อใหม่แพงปุ๊บเจ๋งทันทีเลยวะ โอเค สงสัยต้อง อ่ะ หมุนเข่าดีป่าวะ อ่ะ หมุนเลยละกันพี่น้อง ไป มันจะให้โอกาสเฮาบ่วะ ไอ้ 75 บาทแพง เอ้ย หมุนมา 75 เนี่ย เข้า 6,000 ไปเลย เข้า 6,000 แบบบ่ต้องแตกก็ได้อะ แบบจ่ายคืนมา 4,000 กันนี้ได้แล้วอะ ถ้ามันเข้าให้อะนะ เอ้ย เด็กน้อยอยู่ไสมาฮ้องบัดนี้ ยามอัดคลิป แต่โดนๆ มึงคือบ่ฮ้อง แต่กูว่าทันอัด มึงคือบ่ฮ้องอย่างนี้ เฮ้ย อัดคลิปปุ๊บ ฮ้องปั๊บโลดนะ ซุมไทบ้านเนี่ย เฮ้ย โมมา กล้วยต่ออีก เฮ้ย ไหลดี ไหลดี บักแอปเปิ้ล อุ้ย ไหลมา 300 แล้วพี่น้อง 400 เฮ้ย มีโอกาสเข้านี่ หุ้ย เข้า <laughs> อุ้ย ให้โอกาสดีๆ ไหลมา 700 อุ้ย แตกนอก 700 ล่ะ เข้าฟรีเกมอีก มา จังได๋เข้า 6,000 พร้อม ป๊าด มันให้โอกาสเฮาพี่น้อง เอ้า เอากันเข้าไป อุ้ย โตแพงนะ บุ้ม บุ้ม เจ้าสองมา 3,300 พี่น้อง โตสีม่วงมันจ่าย 150 บาทไว้เลยวะ เฮ้ย ร้อยเท่าใดบู๊ล่ะ แต่มันจ่าย 100 กว่าบาทอะ เบิ่งบ่ทันว่ามันจ่ายเท่าใด โอ้ย เอาทุนมา 2,500 จังใดกะกำไร 2,000 อะ เผลอๆ หลายกว่าหั้น อุ้ย โอเค 63 บาท คูณ 18 อีก 1,700 อู้ กำไรจังใดก็ 3-4 พันน่ะ บอกเลย นี่กล้วย บักองุ่นได้ต่อแท้ บ่ได้วะ แถมบ่มีคูณจ่ายกล้วยอีก โอเคพี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้แล้ว มันให้โอกาสเฮาได้กำไรมาเกือบ 4,000 บาทพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ มื้อนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม